ดูเหมือนว่าสาวๆจะเดินทางมาถึงจุดหมายกันแล้ว โห โรงแรมนี้ดูเก๋กว่าในรูปอีกอ่ะ งั้นรอจนกว่าพวกเขาจะเตรียมห้องเสร็จกันละกัน ร้อนสุดๆเลย ดื่มน้ำหน่อยดีกว่า ฮะ ทำไมมันแฉะไปหมด ไม่นะ ยาสีฟันไหลออกมาหมดเลย เลอะไปทั่วเลยดูสิ สงสัยเพราะอยู่บนเครื่องบินละมั้ง คราวหน้าก็ทำก้อนยาสีฟันแบบนี้สิ ใช้กระดาษไขและบีบยาสีฟันลงไปเป็นหยดๆ กะให้พอเท่าจำนวนวันที่จะใช้ จากนั้นก็โรยด้วยแป้งทำอาหาร หากระปุกแบบนี้มา เราก็เทใส่ลงไป คราวนี้มันก็ไม่มีทางเลอะอีกแล้ว และเมื่อถึงเวลาแปรงฟันก็หยิบใส่ปากก้อนหนึ่ง ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมันก็จะนุ่มลงเอง เห็นไหม ลองดูสิ ไม่มีอะไรที่จะเห็นได้ชัด เหมือนสิวหัวหนองอีกแล้ว พวกเธอคุยอะไรกันน่ะ หวัดดี พวกเธอเป็นอะไรไปน่ะ เอ้าไง เควิน ไงเบลล่า พวกเธอได้ดูการแข่งขันเมื่อคืนหรือเปล่าอ๋อ เรื่องนั้นมันฟังดูบ้ามากเลยล่ะ ไม่มีใครอยากคุยกับฉันเลยเหรอ ได้ พวกเธอคิดว่าตัวเองเจ๋งเกินกว่าจะคุยกับฉันด้วยไง ฉันหาอะไรสนุกๆทำคนเดียวก็ได้ ฉันมีอะไรที่ดีๆฟังอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ หูฟังไร้สายคู่นี้กับมือถือของฉัน อยากลองดักฟังบ้างไหมล่ะ เปิด AirPods เอาไว้ ทีนี้ก็ก้มลงไปยังที่ที่คุณซ่อนตัวได้ ฉันต้องรีบหน่อยดีกว่า จัดการเลย แล้วก็วางมือถือของคุณไว้ใกล้ๆกับสิ่งที่คุณอยากฟัง แล้วก็กลับไปนั่ง ระวังด้วยล่ะ ฉันได้ยินทุกอย่างที่พวกเขาคุยเลย เมาส์กันสนุกจังนะ นี่ พวกเธอแอบเมาส์ฉันเหรอ ฉันไม่ได้มีสิวหัวช้างสักหน่อย พวกเธอคุยอะไรกันอยู่เนี่ย นี่เธอแอบฟังเราเหรอ บางทีสิวนี้อาจจะทำให้ฉันฉลาดขึ้นก็ได้นะ บางทีเราก็แค่ขำๆไปกับมันได้ใช่ไหมล่ะ เคยคิดที่จะเก็บขนมไว้ในบ้านบ้างไหม งั้นคุณควรหาที่ซ่อนดีๆ คงไม่มีใครมาค้นที่เบาะหรอกจริงไหม เยี่ยม ฉันเห็นเบลล่าเอาขนมมาไว้แถวนี้ น่าจะอยู่ไม่ไกล หาเจอแล้ว เสร็จฉันละ น่าอร่อยจัง ฉันแค่ผ่านมาเท่านั้นเอง ไม่ได้เอาขนมมาซ่อนไว้ใต้โต๊ะสักหน่อย ฉันได้กลิ่นหวานๆมาจากตรงเนี้ย แต่มันน่าจะอยู่ตรงไหนนะ โต๊ะนี้เป็นโพรงใช่ไหม หวัดดีจ้าเจ้าขนมหวาน Yes แล้วถ้าซ่อนในครัวจะเห็นไหมนะ โอ้ยซ่อนในตู้แล้วเป็นไง เสร็จฉัน นั่นก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน แล้วจะซ่อนได้ยังไงล่ะเนี่ย ฉันจะทำอะไรกับกระปุกมายองเนสได้บ้างนะ จริงๆแล้ว นี่ต้องเจ๋งแน่ๆ อยากซ่อนขนมใช่ไหม เปิดฝากระปุกมายองเนสออกแบบนี้ แล้วตักมายองเนสออก ต่อไปพ่นสีที่ด้านในกระปุก เรียบร้อย ตอนนี้คุณก็มองไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างในแล้ว Perfect อย่าลืมปิดฝาด้วยล่ะ เคล็ดลับนี้เจ๋งไปเลยใช่ไหม แล้วเจอกันนะขนมจ๋า ลิลลี่มาแล้ว นั่นใช่กลิ่นช็อกโกแลตหรือเปล่านะ แต่มันจางไปแล้วอ่ะ ฉันตามกลิ่นไม่ค่อยได้เลย ยายบื้อเอ๋ย บางทีอาจจะอยู่ในตู้เย็น ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ มีแต่ของเก่าน่าเบื่อในตู้เย็นอ่ะ ครั้งนี้เธอชนะ แต่ครั้งหน้าไม่แน่นะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะได้ผลด้วย อยู่ในนั้นไปแล้วกันนะขนมจ๋า
รีบซักผ้าก่อนออกไปข้างนอกงั้นหรอ บ้าจริง ลืมไปเลยว่าเอาผ้าปูที่นอนใส่ไปด้วย มันใส่ตะกร้าไม่ได้ ฉันจะพับมันตอนนี้แหละ ถ้าคุณไม่เคยพับผ้าปูที่นอนด้วยตัวเอง มันคงเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยล่ะ เธอทำอะไรอยู่เนี่ย แค่การพยายามหามุมของมันก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายแล้ว โอเค ฉันจะต้องพับแกให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ฉันไม่ได้คิดไปเองคนเดียวใช่ไหม ว่านี่มันเริ่มเหมือนการแสดงอะไรสักอย่างแล้ว เฮ้เอ็ม ให้ฉันช่วยไหม ใช่ ดูเหมือนว่าเธอจะควบคุมมันไม่ได้มาสักพักแล้ว ครั้งหน้าลองแบบนี้นะ เออ ขอพื้นที่หน่อยจ้า ถือผ้าปูที่นอนแล้วกางแขนออก จากนั้นเอามือมาชิดกัน เอาผ้าปูที่นอนมาคลุมชนกัน จากนั้นรวบผ้าส่วนที่เหลือ เห็นไหม คุณจะได้สี่เหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นเอามือมาชิดกัน แล้วทำแบบเดิม ตอนนี้คุณได้มุมของผ้าปูที่นอนแล้ว วางผ้าลงบนที่เรียบๆ แล้วพับเหมือนพับผ้าห่ม อย่าลืมทำให้มันเรียบเพื่อไม่ให้ผ้าเป็นก้อนหนาๆ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว พับด้านข้างเข้ามาให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เสร็จเรียบร้อย ผ้าปูที่นอนที่พับอย่าง perfect เฮ้เอมิลี่ มีอะไรมาให้ดู นี่เป็นการพับผ้าที่เยี่ยมสุดๆ เสร็จเรียบร้อยโอลิเวีย โอเค ช่วยฉันพับที่เหลือด้วยนะ
ได้เวลาซักผ้าอีกแล้ว หวังว่าคงใส่ได้หมดนี่นะ โอ้เหม็นหึ่งเลย เข้าไปเลย น้ำยาซักผ้านี้จะจัดการพวกนายเอง อ้าวทำไมมันไม่ทำงานล่ะ นี่ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย เออมีใครอยู่ไหม คงต้องให้คนมาช่วยดูหน่อย มันเจ๊งแล้วเพื่อน แต่เมื่อวานมันยังใช้ได้อยู่เลยนี่ ฉันจะบอกอีกทีนะถ้าหาสาเหตุได้ แต่ยังไงวันนี้ฉันก็ต้องซักผ้าให้ได้ ฉันจะทำยังไงได้บ้างเนี่ย อันนี้ไม่น่าจะ work อ่าฮะ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ นำถุงซิปมาวางลง และพับเสื้อเข้าไปในถุงทีละใบ แล้วปิดปากถุงให้เรียบร้อย จากนั้นก็เอาไปใส่ไว้ในตู้เย็น ช้าไปแล้วเพื่อน ว้าว เดวิดจิตหลุดไปแล้วหรือไงเนี่ย ทีนี้มาเร่งเวลากันสักหน่อยดีไหม ผ้าของฉันจะเสร็จหรือยังนะ และทางเดียวที่จะรู้ได้ ต้องเอาออกมาดมดู เฮ้ย ได้ผลจริงด้วย เสื้อผ้าพวกนี้ไม่เหม็นหึ่งอีกต่อไป แค่นี้ก็พร้อมลุย การดูดฝุ่นเป็นอะไรที่ต้องอาศัยศาสตร์ที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะ คุณจะต้องค่อยๆเคลื่อนตัวไปทุกพื้นที่ ทำได้ดีมากอดัม แต่ทุกอย่างที่ทำมาอาจมีค่าเท่ากับศูนย์ เมื่อเดวิดกลับเข้ามา อะไรเนี่ย ฉันคงต้องปรับเครื่องให้แรงสุดแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย นายนี่เอง เดวิด อดัม อยากทำเลอะเทอะนักใช่ไหม งั้นทำไมไม่ทำความสะอาดเองดูบ้างล่ะ เออ ไอเครื่องนี้มันใช้ยังไง แต่ฉันก็ทำเลอะเทอะจริงๆอะนะ เอาล่ะ รู้แล้วว่าจะต้องจัดการยังไง นี่ไง เครื่องทำความสะอาดรองเท้าส่วนตัว เศษดินถูกดูดออกมาจากรูในรองเท้าหมดเลย ดูสิ สะอาดเหมือนใหม่ เยี่ยมมาก เดวิด เฮ้ ดูดีขึ้นแล้วนี่